โย่ไฮสวัสดีทุกคนนะผมนวินอยู่กับ Minecraft Survival Game ที่ไม่ได้ทำมาเป็นชาติชาติชาติแล้วนะเพราะว่าหนึ่งคือเน็ตไม่ดีสองคือหมา โอ้มีหมาด้วยเว้ยเออดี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 มีหมามีหมาเออโหมดหมาเพราะผมเป็น VIP เว้ยค่ะมันก็ให้เป็น VIP เฉยเลยนะ ผมจะวิ่งไปตรงกลางดีกว่า ดีไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนแบตก็น้อย กะจะไม่ให้กูลงเลยแหละหมาน้อยหมาน้อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร อีกนาทีครึ่งเอง ตกหมา ตกหมาตัวเองได้ขาแล้วนะ VIP นี้จะมีคิดให้เลือกก็คือ มันจะให้เลือกว่าเราจะใช้สายอะไรนั่นเอง ส่วนถ้าใครไม่ใช่ VIP ก็ไม่ได้ใช้สายอะไรนะไก่เห่า โอ้ยไก่เห่า เดี๋ยวพิมพ์ภาษาไทยเลย โอเค โอเค เนี่ยหมาหมาหมาอยู่ไหนมีทีมแหวนเว้ย เอ้า เริ่มละเดือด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 เอาโดดเอาโดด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 ไปได้โดดไปได้ ไม่มีใครตามหลังกูมานะหมากูตามมาอยู่ไหมเนี่ยหมาไม่ตามมาอยู่ซึ่งถ้าภาพไม่ตรงกับเสียงก็เรื่องนี้ขออภัยด้วยหมาไม่ตามมาอีเดือ ไม่มีเทมกูแบน แบนไม่ได้กูเป็น VIP เว้ย อ๋อ รีบไปตายไงวะ เอ้ยหาไม่เจอกล่องไม่เจอกล่อง เดี๋ยวดูก่อน อ๋อกูเปิดโหมดพลังประหยัดพลังงานอยู่กูเลยมองไม่เห็น แตงโมเยอะนะทีเนี้ย หมาไม่ตามมาไอ้บ้า หมาบ้านใครไม่รู้น่ะ นู่นแถวนี้นะแถวนั้นน่าจะมีกล่อง นี้ทำอะไรได้ อ้าวก็ไม่ได้ทำอะไรได้เลยเด็ก โอเค วันนี้กูจะทีมเพื่อไปแล้ว เอ๊ะ คนโหดเว้ย โอ้โห เยี่ยมกระเทียมดองเว้ย ตอนนี้แบตก็เหลือน้อยเต็มที ไม่ได้ ขึ้นบนหลังคารถโอ้ตายตายตาย มี pickaxe ก็ดีไป ปีนสิ ปีนสิจ๊ะปีนสิ ปีนสิจ๊ะ ขึ้นไปบนหอประภาคัง ประภาวันอังคาร ประภาวันอังคาร ถึงแล้ว นู่นกอง จะตกอีกโอ้ ยังไม่ตกหรอก เชื่อผมดิ กล่อง กับหอประภาวันอังคาร ว้าว เนื้อนี้ทนกินไปเถอะ แป๊บนึง อดทนหาไปฮะ เอาแล้วจีบรองเท้าหนังมาเพื่อ สงสัยแหลกอ่ะ ไปแล้ว มีคือต่ออีก มีต่ออีก โอ้ยอย่าตกอย่าตกนะ ตกขึ้นมา ตายทันที Free running โอ้โห โอ้โห ให้เล่น free running อย่างนี้เลยเหรอ ไม่เสียวเหรอ เสียว อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ทีนี้กูหาชีสมา4 นาที กูเพิ่งเจอของเนี่ยนะ โอ้ใจ ไอเกมมีแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา ก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น Hunger Game แทนนะ เพราะว่า มันเป็น Survival แต่ผมจะเปลี่ยน Hunger Game พอแค่นี้แหละฮะ จืด นี่อุ้ย เกือบแล้ว กูลงแบบถ้าลงแบบแปลกๆนี่ ไม่เหลือก่อนละ นี่มันไม่ได้ถ่วงเวลาเรียกว่ารีบเล่น แต่ไม่มีอาวุธเลย สิ่งที่จะมีอาวุธได้ก็มีแต่ pickaxe จะเริ่มเร็วไปปะน่ะ3 นาทีเอง กูช้าเอง เฮ้ยต้องไปหาของละเอาแหลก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 อีก เจริญละไปดีกว่า นี่ไปดีกว่า ของเขาก็มีกว่ากูอีก ดาร์กโน อัญเชิญทางขึ้น คนเทพมาแล้ว โอ้ยอย่าบอกนะต้องพากลัวอีกอะ ไม่ค่อยชอบพากลัวละหัวร้อน เล่นพากลัวแล้วหัวร้อนตลอด ให้เล่นพากลัว พากลัวอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ไปหากองแถวนั้นก่อนนะ นี่ ง่ายกว่าง่ายกว่า อัก ตกเอง เดี๋ยว อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า ถูกอีกแล้ว อ้าว ไอเน็ตเลว ใครโรเลนมาแล้ว นี่ เหมือนกูโดนทำแผน อย่าเพิ่งเริ่มเมสแมทนะยังไม่ได้เจอของเลย ขอกล่องสักอันนึงก็ยังดี นี่ไม่ใช่ละ อย่าบอกว่าต้องฟรีแล้วนี่อีกอ่ะโอ้ยตายตายตาย ไม่มีอาหารจะแดกแล้ว ก็ต้องกดดันกูอีกไปที่อื่นดีกว่า เดี๋ยวไม่แน่ว่าไม่แน่เราอาจจะชนะงง ก็ได้ก็เป็นได้ คนที่ไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรมาเลยอาหารจะชนะอ้าวอยู่ตรงนู้น ถูกอีกแล้ว เออดีดีดี แดกอาหารกันแล้ว ไม่ อ้าว ไม่เล่นกับกูเลย มึงเจอไดมอนด์เอ็กกูหน่อยไหมเจอมาหน่อย จ้า ขอชนะสักครั้งนึงก็ยังดีบาย เหนื่อย หมาจ้า เอา อะไรเตะ โอเค teleporter ดีกว่า
เอาไปกินข้าวไปป่ะคะ
ไปฮะเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน จะลงเกมเสร็จแล้ว โอเคงั้นวันนี้ผมไปละรีบต้องไปกินข้าวโอเควันนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบายฮะ